ำขยำ เนี่ยเออบีบแรงๆนวดไก่เขาเรียกนวดไก่ให้มันเข้าเนื้อลูก หมักไก่อ่ะ
ทำกันเถอะ
ฮะ
ทำกันเถอะ
อ้าว
สู้สู้ไว้หัวใจไม่ยอมแพ้
ได้มาแล้วค่ะ
อ่ามาอันนี้เสร็จแล้วนะ นี่ลุงเตรียมทอดนะ
ผักเสร็จแล้วเหมือนกัน
หน้าหนูหน้าหนู
หั่นไหม
อ่าไปอันนี้ต่อไปขยำ
หั่นต่อไหม
พอแล้วค่ะผักพอแล้วค่ะ
หนูขย้ำเอง
เดี๋ยวรอน้ำเดือดค่ะ
ที่จะข
แล้วหนูจะทำยังไงอะ
มันจะอร่อยไหมเนี่ย
หนูขย้ำเองได้นะ
ไม่รอดแหละหนูว่าอันเนี้ย
อ่าขยำขยำนี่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 อย่างงี้อย่างงี้นี่นี่ขยำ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  เนี่ยเออบีบแรงๆนวดไก่เขาเรียกนวดไก่ให้มันเข้าเนื้อลูก หมักไก่อ่ะ
ทำกันเถอะ
ฮะ
ทำกันเถอะ
อ้าว ทำกันเถอะ ฝีมือฝีมือใครเนี่ย
เหลือ
กินได้ก็เออกินได้ก็กินกินไม่ได้ก็ต้องกิน
เออกินได้ก็กินกินไม่ได้ก็ต้องกินนะ
ถูกต้อง
ถูกต้องอะไรเงี้ย เส้นมันเส้นมันเส้น
ใส่วุ้นเส้นเลย เดี๋ยว
โอ้ย
ผักล้างยังคะ คนล้างผักล้างผักยังคะ
ล้างแล้วค่ะล้างหมดสามถ้วยแล้วค่ะ
ล้าง ล้างสามถ้วยแล้วคะโอเคค่ะงั้นหยำไก่ต่อค่ะ
หรือใจหนูอยากวันนั้นล่ะ
ไม่ต้องแล้วค่ะ อ่าผักเตรียมไว้เสร็จแล้วผักผักล้างแล้วนะ สะอาดไหมคะ
สะอาด
สะอาดนะคะ น้ำเดือดใส่แล้วก็ใส่หมูสับก่อนหมูสับ หมูสับเราปรุงหน่อยดีกว่าไหม ปรุงรสชาติหน่อยไหมเนาะ
ปรุงหน่อย
ปรุงหน่อยเนาะ ใส่ซอส
ตอนนี้เชฟไก่เรานี่ก็คุกเข่าแล้วนะคะ
อ่า คลุกเคล้าก่อนนะคะ
คุกเข่าแล้วค่ะ ไม่ใช่คุกเคล้าแล้วค่ะคุกเข่า
ใส่พริกไทยได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
หน่อยน้องกินไม่ได้สิพริกไทยอ่ะเผ็ด กินเป็นป่ะต้มหูไข่อ่ะลูก
โอ้ย
กินเป็น
ค่ะ
ค่ะ
เอาเตรียมเอาต้ม
ไก่ซีไม่ขย้ำเหรอ
ฮะ
ไก่ซีน่ะ
โอ้
นี่ไงไก่ เค เอฟ ซี อยู่นี่ไงนี่ไก่ เค เอฟ ซีอยู่นี่ไงเนี่ยไก่
เดี๋ยว
เค เอฟ ซีเรา
นี่
อ่ะกินเลยแล้วกัน
ยา
ยา
<laughs> ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวไปทำต้มจืดก่อนทีละอย่าง
งำงำงำ
แค่แค่แค่นี้ลุงก็หัวหมุนแล้ว
โอ้ย เดี๋ยวเราค่อยไปทำโอ๊ย
ขยำเนี่ยไก่เนี่ยสรุปแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวลุงหั่นให้เดี๋ยวลุงหั่นให้
ว้า ว้า
อาจารย์ไม่ต้องหั่นลูกเดี๋ยวลุงหั่นให้ ว้าว เสียงใครแว่วๆมาแล้วเสียง
เสียงกรี๊ดอ่ะ
เสียงคนที่รอรับชะตากรรมหลังจากนี้
เรารับชะตากรรมจากเรา ไม่รู้ใครจะใครจะจุดจุดก่อน
หนูหั่นผักเองได้ไหม
อย่า
จะหั่นหั่นเป็นอ่ะ
อนาคต สองคนนั้นก็อยู่ที่เรานะ
ใช่ จะจะท้องเสียไม่ท้องเสียใช่ไหมอยู่กับเรา
ก็อยู่ที่เรา
ที่เรา
เพราะเราทำแต่เราไม่กิน
กินสิ
เค เอฟ ซี ทำไมยังไม่หมักสักทีหนูจะได้กิน
นี่ไงหมักแล้วนี่ไงเราหมักแล้วแต่ว่าเรายังไม่ได้ทอดไงเราให้ต้มจืดเสร็จลูก เราต้มจืดเสร็จแล้วก็เสร็จ
มันมีเตาใช่ไหมเหรอเตาหายเหรอ ลุงอามคะ
เป็นไง อยาก
ลุงอามคะแล้วตะเกียงเหรอ
ตะเกียงไหนลูก เขียงไม่ใช่ตะเกียง
เขียงอ่ะ
อ๋อที่ว่าอันนี้อันนี้ใครเรียกใครเรียกที่นี่เขาเรียกตะเกียงเหรอลูก เขียงไม่ใช่ตะเกียง
เขียง อันนี้ไม่ร้อน
น้องจ๋ากระทะอยู่ไหนลูกกระทะ
กระทะกระทะ
กระทะพี่เนยกระทะอยู่ไหนคะ
ฮะ
กระทะค่ะ
กระทะเหรอคะเดี๋ยวลูกจ๋า
แม่ แม่ กระทะอยู่ไหน
เอาเจอแล้วเจอแล้ว กระทะวิเศษบอกข้าเถิดใครงามเลิศในปัตตภี
ผิดเรื่อง
นู่นกระทะอีกอันน่ะทำไมไม่
ผิดเรื่อง ผิดเรื่อง
เฮ้ยเพี้ยนสติอะเพี้ยน สองคู่เลยเนี่ย เฮ้ย อุ้ย เตี้ยก็ได้ไม่เตี้ยก็ได้
โอ้ยอย่าเล่นแม่
โอเคต้มจืดเสร็จแล้ว
ฉลาม
มันเป็นหมู
ลุงอาหนูเล่นหมู
วาง
ก็มันสนุกดีมันนิ่ม ลุงอาหนูขอเล่นหมูได้ไหม
เอาละ หมูอะไรลูก
มันตกอยู่ตั้งนานแล้ว
อืมเสร็จอย่างหนึ่ง
มันตกอ่ะ
เรียบร้อย
เด็กจ๋าขอชิม
ว้าว ร้อน
ทำไมไม่ใส่ถุงมือล่ะ
ร้อนค่ะ ร้อนมาก นี่น้องเนยเสร็จแล้วอย่าง เห็นไหม
อย่างที่คิดว่าน่าจะกินได้ที่สุดแล้ว
เนี่ยแหละจะกินได้อร่อยมาก
<laughs> เนี่ยเหรอ
ต่อไปอะไรก่อนระหว่างไข่เจียวกับไก่ทอด
ไก่
ไก่ทอดเสร็จนะ
เพราะว่ามันนาน
ไก่ทอด
ไก่ทอดแล้วอย่าลืมใส่แป้งนะไม่งั้นมันจะเป็นไก่อะไรก็ไม่รู้
โอเค
Okay.
เค เอฟอาร์
เตือนไว้ก่อนไงเพราะว่าเมื่อกี้ก็ลืมใส่ไอ้นี้ไปแล้วอ่ะ
อืม
ลืมใส่เต้าหู้ไข่
อันนี้คือไก่ เค เอฟ อาร์ ครับ เค เอฟ อาร์ ไม่ใช่ เค เอฟ ซี
ไม่ใช่ เค เอฟ ซี
เค เอฟ อาร์
ลุงอามทะเลาะกันหนูต้องเอายาดมมาดมแล้วเนี่ย
โอ้โหดมยาดมเลยเหรอ ดมยาดมเลยเหรอลูก
ทะเลาะกันจนหนูหายใจไม่ออกแล้วเนี่ยลุงอาม
เอางั้นก็ออกไป
อันนั้นคืออะไรอ่ะลุงอาม
ไหนลูก
แป้ง
น่ะ
แป้งลูกแป้งทอดกรอบ
แป้ง
หนูขอขยับ
ไม่ต้องขยำลูกอันเนี้ยเดี๋ยวเราคลุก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 เราก็ใช้ได้แล้ว
โอ้
หนูขอเขา ขอคุก อยากคุกอ่ะ
ทำผิดสิ <laughs> ทำผิดสิ
งง
อ้าวก็คุกอ่ะ
อ๋อ คุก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 
กุ๊ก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 
อ่าหาหยุดไว้อะไรให้มุกตัวเองสักสามวิพอ สามวิพอ
มันมันต้องเคลือบอ่ะ
เคลือบลูกเคลือบเฉยๆพอ เอาละน้ำมันเราเริ่มเดือดแล้ว ต่อไปเราก็ลงไก่ ไม่ต้องแล้วลูกเลอะแล้วมือเลอะแล้วเนี่ย อ่ะใส่มาใส่มาก็ได้ น้ำมันเดือดแล้ว
เดี๋ยวลูกใจช่วย
อืม ลงแล้ว น่าจะอร่อยอยู่
น่าจะ
น่าจะนะ
น่าจะนะคนข้างนอกฟังไว้นะ ว่าน่าจะ
น่าจะอร่อย เค เอฟ อาร์
เค เอฟ จ๋าเว้ย
เค เอฟ จ๋าด้วยโอเค เค เอฟ จ๋าด้วย เค เอฟ เค เอฟ เนยด้วยป่ะ
ไม่
โอเคเนยเนยได้คลุกหน่อยไงเมื่อกี้เนี่ยคลุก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 อ่ะ
เฮ้ยพี่นาไม่ได้คุกหนูคุก
แห้งมาก แห้งมากเลยมุกเนี่ย
พอแล้วลูกพอก่อนพอก่อน
สอง
หนูช่วย หนูอ่านแย่งที่หนู
อ่ะ
มันเห็นหนูอ่านก็ได้หนูตรงนี้ เสร็จแล้วลุงอาม
เสร็จยัง มาเดี๋ยวลงลงเอง ระวังโดนน้ำมันลูกออกมาไกลๆลูกน้ำมันกระเด็น
หนูจะทำเป็นเค้ก
โอ้โหนี่มันกี่โมงในไก่ขันเนี่ยน้องเนย ฮะถามทั้งหมดด้วยไก่ขันกี่โมง เราทำกับข้าวตั้งแต่ตอนเที่ยงนะ ตอนนี้จะเช้าแล้วเหรอยังไม่เสร็จเลยเหรอ ไก่ขันแล้ว
คนไข่ แล้วก็เป็น
ทำกับข้าวประมาณบ่ายสองจะตอนนี้เจ็ดโมงเช้า
เจ็ดโมงเช้าแล้วเหรอ
ช้าตั้งนานแล้ว ลุงอามตักให้หน่อย
น้ำมันไฟแรงมากเลยครับไม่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 
ลุงอามตักให้หน่อย
ไม่โดนแต่ว่า มันแรง
เดี๋ยวลูกเดี๋ยวเดี๋ยวไก่ลงอาไหม้แล้ว
ลุงบอกเตาแก๊สแม่เบาไม่ได้
แก๊สมันเบาไม่ได้ย่า
ได้
เบาได้เหรอ
จ้าหมุนลงข้างล่างอ่ะ
โอ้สีสวยมากเลยครับดูแล้วรู้สึก
หมุนลงข้าง
แม่ หนูเคยเห็นแต่ข้าวช็อกโกแลต แต่ลุงอามจะทำเป็นอะไรรู้ไหมพี่ เป็น ไก่ช็อกโกแลต
K K F อาร์ K F อาร์ K F อาร์
แม่มันจะไม่ได้กินแล้วอ่ะ
สีช็อกโกแลต อ่าได้อีกอย่างหนึ่งแล้วไฟมันแรงไปหน่อยนะ
โอ้โหไม่
มันจะไม่ได้กินแล้วต้มมาน้องดูน้องตัด
ได้ไหมลูกต่อไปไข่เจียว อุ้ย
โอ้ย
โอ้ตะคิวตะคิว โอ้ตะคิว
แม่
ตะคิวตะคิวกินขา โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ย ตะคิว ตะคิวกินขา โอ้ย
ทำไมอ่ะโดนน้ำมันเหรอ
โอ้ย
แล้วทำไมไม่บอก
ฮะ
แล้วทำไมไม่บอก
โอ้ย
ลุงอามเสื้อใหม่หนูอ่ะยังไม่ได้ซักเลย
ดีมากเลย ไม่ต้องซักเราลูกใส่ไปเลย เขาจะดูรูปเป็นเสื้อใหม่ ถ้าเราซักมันกลายเป็นเสื้อเก่าทันทีเลยลูก
จะตีกันแล้วนะ เดี๋ยวค่อยกิน
อร่อยใช่ไหมล่ะ
โอ้ย
รู้สึกว่าน้ำซุปมันแห้งแล้วนะ
น้ำมันน้อย
มันเปรี้ยว
ฮะ
ฮะ
เปรี้ยว
อะไรเปรี้ยว
แม่
ต้มจืดเปรี้ยวเหรอ
นึกอางกินไม่เปรี้ยวหรอกแต่หนูกินอะเปรี้ยว
ไหนช้อนมา
ไม่เห็นเปรี้ยวเลย
แต่หนูเปรี้ยว
ขอช้อนหน่อย
อืม อ้าวไข่ไหม้
หลงมันน่า อยากมากินเอง
โอเค ไข่เจียว
ไปดีกว่า
เสร็จแล้วไข่เจียว
ถ้าจะเรา
นี่
ด้วยความที่ว่าตกลงกันผิด
อ้าวไม่ ไม่ไม่
มันตกลงกันผิด บอกว่าไม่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 
ไม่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 
ไม่ไม่ก็คือ
อ่า
ไม่
ไม่
ที่แปลว่าปฏิเสธ
อ๋อ อ่าแล้วนี่อะไรคะ
ไก่ต้ม
อ๋อ <laughs> มีไก่ต้มด้วยเหรอเอ้ยลุงไม่ได้ทำไก่ต้มนะเนี่ยไก่ต้มเหรอ
หนูทำเอง
โอ้
น้ำร้อนร้อนร้อน
อ่ะไปป่านนี้ย่ารอกินข้าวแย่แล้ว
โอ้ลูก
นะเตรียมตักต้ม ตักย่างกับต้มอ่ะลุงหาให้ตักต้มต้องนานแล้วเนี่ยไม่ตักอีก
บอกว่าไม่รอดหรอก
ไม่รอดเหรอโอเคงั้นลุงตักเอง โอ้ย
หนูตักน้ำปลาไปกินหมดแล้ว
เมื่อยแล้วฮะ
หนูตักน้ำปลาไปกินหมดแล้วเนี่ย
เป็นอะไรวะเขาทอดไก่เลยทำต้มจืดแล้วเอาไปรวมกันแล้วถามว่าอะไรก็บอกว่าไก่ต้ม โอ้ย
ทำไมน้ำมันแห้งอ่ะต้มจืดอ่ะ
หนูกินอยู่เนี่ย
ต้มหรือผัดเนี่ย
ผัด
ผัดเหรอ เดี๋ยวจะมาเติมน้ำใหม่
ลุงอามทำส้มตำแบบต้มได้ไหม
สงสัยลุงอาร์มจะใส่วุ้นเส้นเยอะ
ไม่จะใส่น้ำน้อย
ลุงอาม
ใส่น้ำน้อยเหรอหรือว่าใส่วุ้นเส้นเยอะ
น้ำน้อย
เดี๋ยวเติมน้ำใหม่
ฮะ
เดี๋ยวเติมน้ำใหม่ อ่ะลองชิมชิมยัง
รอสัก
ซ่อม ไปเสร็จแล้ว
เราต้องกินก่อน
เสร็จแล้วสามเมนู
กินไหนลองชิม
ทำตั้งแต่บ่ายสอง
ไก่เค เอฟ อาร์ทำตั้งแต่บ่ายสองเสร็จ
เสร็จเจ็ดโมงเช้า
เจ็ดโมงเช้า
เขาจะกินกันหรือเปล่า
เตรียมจานเลย เตรียมจานข้าว อ้าว ลุงกลับมาแล้วใช่ไหม เป็นไงคะรสชาติ บอกด้วย อันนี้กินเล่นนะคะเดี๋ยวยังไม่ได้กินข้าวนะคะเดี๋ยวต้องทานข้าวค่ะ
อร่อยจัง
อร่อยจังก็บอกแล้วไก่อะไรนะ เค เอฟ อะไรนะ
เค เอฟ อาร์
เค เอฟ อาร์ ถูกต้อง
ตัวแรกไก่จะพูดเป็น
คู่แข่งเค เอฟ ซี
คู่แข่ง เค เอฟ ซี เค เอฟ
อาม
โอเคถูกต้องอันนี้ต้มจืด ไก่ เค เอฟ อาร์ ไข่เจียว
ไข่ ต้ม
ฮะ
อันนี้มันมีความผิดพลาดนิดหนึ่งเพราะว่าเราสื่อสารกันไม่รู้เรื่อง
อ๋อเพราะว่า
หนูบอกว่าไม่ไม่
แล้วไหม่ไหมคะ
ไม่
ไม่
เค เอฟ ซี อาร์ม
ก็บอกก็หนูบอกแล้วไม่ไหม้ไม่ใช่เหรอ
ก็ไม่ไม่คำแรกมันคือเป็นไม่ปฏิเสธไม่ใช่ไม่แบบไฟลุกไฟไหม้
อ๋อ
เคเอฟซี
อ๋อ
อาร์ม
อ่า เค เอฟ อาร์
เค เอฟ
โอเคอ่ะเดี๋ยวไปกินข้างนอกกันดีกว่าเนาะไป
อิ่มแล้ว
ฮะ
อิ่มแล้ว
อิ่มแล้ว ชิมอิ่มแล้วเหรอ ลุงยังไม่ได้กินเลยโอเคไป
ใครบอกไม่ได้กินกินไม่ได้คิดอ่ะ
นี่นี่ ไอตัวนี้มารอกินด้วยนี่นี่นี่เห็นไหมเนี่ย
โอ้ไม่ร้องนะไม่ร้อง
ไม่ร้องเอาไม่ร้องเหรอหิวแล้วเนี่ยหิวแล้วไปไปกินข้างนอกนี่แต่
ผมหิวแล้ว
ไปเถอะ
ย่ารอกินข้าวแล้วไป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 
หิวแล้วเหมือนกัน
อ้าวพร้อม เสร็จแล้ว
พร้อมมาก
พร้อมมากพร้อมกิน
มาก
แล้วไปไหนนะน้องไปไหนแล้ว
น้องอิ่มแล้ว
น้องอิ่มแล้ว
น้องชิมในครัวไปเยอะมาก
ชิมชิมซะอิ่มเลยใช่ไหม
ทำไปกินไปอ่ะ
ทำชั่วโมงครึ่งมันก็กินหมด
ทำตั้งแต่กี่โมงแล้วกับข้าวเราอะ
ทำตั้งแต่บ่ายสอง
บ่ายสองเสร็จ
จนตอนเนี้ย
เจ็ดโมงเช้าไก่ขัน
ใช่ จนตอนเนี้ยอีกสิบนาทีสี่โมง
ห้าศูนย์ ฮะ
อีกสิบนาทีสี่โมง
พอละ อร่อยไหมเมื่อกี้ไก่อะ
อ้าวหนู
อ้าว
นะ
นึกว่าหมดแล้ว ฮะปวดท้องเลยโอ้กินอะไรไปในปวดท้องเนี่ย
น้องเนย น้องเนยบอกว่า รอ กินจน
กินช้อนแล้ว
กินช้อนกินชามแล้วอ่ะ
อ่ะมาอุ้ย พอพอได้ยัง
อืม อร่อยมากๆน้องเนย
ฮะอยากกินแล้วเหรอ อร่อยมากๆใช่ไหม
แค่มองก็รู้แล้วอ่ะ
เอาแล้วเมื่อกี้ไปไหนมาเนี่ยเขาเมื่อกี้เขาทำกับข้าวไปไหนมาเนี่ย
นะ
ยืนถึง
ฮะยืนทำอะไร
เขาวุ่นวายแล้วก็
ยืนเฉยเลยไง
เออ
ยืนดูเฉยเลย
ยืนให้กำลังใจเนาะ
ยืนให้กำลังใจ
ให้กำลังใจ
แล้วเอ๊ะเขามาด้วยกันแท้ๆไปไหนแล้ว
ไปไหนแล้วก็ไม่รู้
ยืนให้กำลังใจน้องเนยทำกับข้าว
อร่อยไหมย่า
แม่กินไม่ได้ต้องโทษปู่เพราะว่าปู่ไม่ช่วยเลย
เป็นยังไงอร่อยไหมล่ะฝีมือลุง
อร่อยมากเลยค่ะ
อร่อยมากไก่ทอดเป็นไงไก่ทอด
ดีมาก
ดีมากอร่อยเหมือน เค เอฟ ซี ไหมล่ะ <laughs> สไตล์ลุงอาร์มแล้วเป็นไงไข่เจียว ไหม้ไหม <laughs> บอกแล้วฝีมือฝีมือ อ่ะคลิปนี้ก็คงจะพอเท่านี้ก่อนเนาะ
ค่ะ
เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้า ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็
กด subscribe ให้เราสองคนด้วยนะคะ
กด subscribe ให้เราทั้งสองด้วยทางช่อง
ลุงอา
หลานเนย Channel คลิปนี้ก็คงพอเท่านี้ก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ก็ bye bye บายเฮลบายเฮลบายเฮล บายเฮล <laughs>